สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนสายตาแหลมคมมองเห็นแต่ดวงดาวแพรวพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 1 99 แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน หรือว่าเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ ผมจะได้นำเอา ประเภทเครื่องรางนะครับนะหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง ก็หมายความว่านะครับก็เป็น มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพของเรานะครับอยู่ในเขตจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนั่นแหละครับก็ชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับต้องบอกว่าคาจรคาจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าพูดถึง คนถ้าเอ่ยถึงมีดหมอเนี่ยคนก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ เป็นสิ่งแรกเลยนะครับก็เนื่องจากว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับพูดถึง ความนิยมนะครับชมชอบต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับ นะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่นะครับก็จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์แล้วก็กำแพงเพชรตากก็พุ่นไปโน่นเลยพิจิตรพิษณุโลกนะครับแล้วก็ เป็น นู้นนะครับไปถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ถ้าเหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดนึงนะครับก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรและถ้าพูดถึงจังหวัดพิจิตรนั้น คนก็จะนึกถึง หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนั่นแหละนะ ท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์นะครับนะในเขต นั้นถือว่าชื่อเสียงของท่านนั้นโด่งดังนะครับนะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ รวมถึงนะครับไปก็วัด เขาเรียกอะไรนะครับก็คือวัดหนองตางูนะหลวงพ่อพิมพานะอันนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็น ลูกศิษย์นะครับนะของหลวงพ่อเดิมทั้งสิ้นอยู่ในสายเดียวกันทั้งสิ้นว่ากันง่ายนะ ก็เรียนท่านไว้อย่างนั้นนะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็จะไม่ได้ใช้เวลานานนะครับก็จะทำคลิปทำวิดีโอก็จะใช้ประมาณสัก10หรือ20นาทีไม่เกินประมาณนี้นะครับนะ ก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็ที่ผ่านมาพยายาม จะเซฟนะครับพยายามจะตัดนะครับนะในเวลาให้มันเหลือสั้นลงก็เนื่องจากว่า ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ ได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับแต่ ช่วงหลังนี้ก็พยายามจะให้เหลือ 10-20 นาทีประมาณนี้นะครับนะ ก็เป็นอันว่านะครับหลักๆในการที่เข้ามาทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็ต้องการที่จะ เข้ามาทำการเผยแพร่นะครับนะ เครื่องรางนะประเภทเครื่องรางของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับนะของหลวงพ่อเดิม นะมีดที่ผมมีอยู่ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเริ่มต้นมามีดหลวงพ่อเดิมมีดหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะที่ผมพอมีอยู่แต่ที่มีมากจริงๆนั้นก็จะเป็น มีดหลวงพ่อเดิมผมเองนี่เป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับนะส่วนใหญ่จะ ได้รวบรวมนะครับได้สะสมนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมซะส่วนใหญ่นะ หลายท่านก็ถามผมเข้ามานะครับอย่างนี้อาจารย์ Nakarin ก็นะครับไม่ค่อยมีหลวงพ่ออื่นบ้างเลยเหรอจริงๆผมมีทุกหลวงพ่อนั่นแหละนะครับแต่ที่บอกว่ามีมากแล้วก็มี ที่ได้รวบรวมเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะก็เรียกว่าสายตรงของหลวงพ่อเดิมว่ากันง่ายนะ ถ้าใครอยากจะแบ่งปันนะครับหรือว่าอยากจะ ส่งของเข้ามาให้ดูให้ชมก็ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีแต่ก็คือไม่ได้ตอบเพียงแต่ว่าเก๊แท้เท่านั้นเองนะ ก็อย่างนี้ก็ไม่ต้องถามเข้ามานะครับนะ หรือว่าท่านไหนนะครับอยากจะเล่าอยากจะแชร์นะครับเรื่องราวที่ท่านมีอยู่นะที่เคย ใช้มีดหมออะไรต่างๆพวกนี้นะครับถ้าอยากจะเล่าอยากจะแชร์ก็ด้วยแชร์เข้ามานะครับนะมาแบ่งปันเป็น วิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับนะสำหรับท่านใหม่ๆที่เขา อยากยังไม่มีความรู้อะไรเลยว่ากันง่ายนะครับก็ถือว่า แชร์เข้ามาได้นะครับแชร์เข้ามาได้ผมก็จะนำเอา ข้อมูลนะครับที่ท่านได้แชร์ก็มาเล่าสู่กันฟังว่ากันง่ายนะครับ โอเคนะครับก็ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้นะครับก็อย่าถือว่าได้มาสอนกันนะครับก็จะได้นำเอาเครื่องรางที่ผมมีอยู่นะครับก็จะเป็นเล่มนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะก็มาให้ท่านได้ชมนี่นะครับ มีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดชั้นครูนะครับนะ เป็นอีกด้ามหนึ่งเป็นด้ามงานะครับเป็นด้ามงาแล้วก็เป็นฝักไม้ เป็นมีดที่ นะครับมีความงดงามมากนะครับมีความงดงามมากมีเล่มนี้นะ งาก็ เป็นงาดิบๆนะครับเป็นงาแท้ๆเลยนะ ไม่ได้ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะที่สำคัญนั้น งาก็จะมีรอยลั่นนะครับนะก็พอสมควรนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนไว้1ก็คือในส่วนของฝักนี่แหละนะ อาจจะเป็นในส่วนของฝักนะครับ2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามที่ได้เรียนไปนะครับและ3นะครับก็ จะเป็นในส่วนของใบนะ นะครับนะมีดเล่มนี้นะครับจะเป็น ตอกลายน่องสิงนะเดี๋ยวก็กลับให้ท่านได้ชมดีกว่านะ ตอกลายน่องสิงนะครับ ก็จะเป็น ศิลปะของช่าง ฉิมนะครับศิลปะช่างฉิมมีดเล่มนี้นะ ก็เป็นมีดยุคกลางนะเป็นมีดยุคกลางนะครับก็ เอามาให้ท่านได้ชมนะเผื่อท่านจะต้องการจะไปเช่าหาบูชาที่ไหน ก็จะได้มีรูปแบบนะครับที่ชัดเจนนะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่7นิ้วนะ7นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่11นิ้วประมาณนี้นะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะเป็นมีดที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เขานิยมใช้กันว่ากันง่ายนะครับนะ เป็นมีดด้ามงาที่ มีความงดงามมากๆว่ากันง่ายนะครับนะนี่ก็มีรอยลั่นนะครับมีรอยลั่น นะก็นี่แหละนะครับก็ตามกาลเวลาของมีดนะ มีดแต่ละเล่มก็อย่างที่ได้ เรียนไปนะครับก็พอผ่านกาลเวลาไปปั๊บเนี่ยก็จะ พวกสีสันอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงาอะไรต่างๆนะครับนะพอดูตรง ด้ามงานะครับปลายด้ามเนี่ยก็จะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะ นะครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปข้างต้นนะครับนะ ด้ามงาเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำการรักษาคนที่โดนพวกภูตผีปีศาจทำร้าย นะได้ทั้งหมดนะครับได้ทั้งหมดนะไปฝนใส่น้ำหรือไปแช่น้ำอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้ ก็ไม่รู้อย่างที่ผมบอกนะครับก็ไปล้างอาถรรพ์นะ พวกที่มีเวทมนต์นะครับที่คิดจะไปทำลายผู้อื่นอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ก็สามารถที่จะใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมก็ไปขจัดนะครับ ไปล้างอาถรรพ์ได้ทั้งหมดเลยนะหรือพวกคิดจะไปปล้นไปฆ่าคนที่บอกว่า ยิงไม่ออกแทงไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะทำให้ ถ้า ใครมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั่นแหละครับก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไปทำ ให้สิ่งเหล่านั้นคือจืดจางไปได้สลายไปได้ว่ากันง่ายนะครับจากที่เหนียวเขาก็ไม่เหนียวแล้วจากที่ เขาเรียกว่าแทงไม่เข้าก็ นั่นแหละครับก็จะหมดตรงนั้นเลยนะ อันนี้ก็เรียนท่านไว้เบื้องต้นเรียนท่านไว้เบื้องต้นนะครับนะ นี่นะครับก็มาให้ท่านชมนะเอาล่ะนะครับก็พอ เสร็จปั๊บแล้วก็นะครับเดี๋ยวจะใช้เวลา ไปเกินนะครับนะผมจะพยายามทำเวลานิดหนึ่งนะ ใช้เวลาสั้นๆนะครับเมื่อกี้ให้ท่านดูชมถ้าให้ท่านชมในส่วนของภายนอกนะครับนะ นี้เราก็มาดูในส่วนของภายในนะครับนะภายในก็ เก่านะครับถือว่าเก่าพอสมควรเลยแหละนะ นี่นะครับก็นะ ดูภายนอกนะครับว่าเก่าแต่ข้างในก็ เก่ายิ่งกว่านะครับเก่ายิ่งกว่านะ ไม้อันนี้ก็จะเป็นไม้พยุง นะครับเป็นไม้พยุงนะ นี่ก็ เต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะ ก็คงไม่ต้องบอกว่าเก่าขนาดไหนเขาบอกว่านะครับก็ธรรมชาติเนี่ยก็จะไม่โกหกใครนะ ธรรมชาติจะบอกความจริงให้กับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเพียงแต่ว่าท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะนะ นี่นะครับนะในส่วนของฝักนะเต็มไปด้วย ความเก่าแล้วก็เต็มไปด้วยความงดงามนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ โอเคผมก็จะขออนุญาตก็จะวางฝักเอาไว้ก่อนทีนี้ก็มาชมในส่วนของใบนะ นี่นะครับนะ นี่นะครับพูดถึงใบนะครับก็ นี่นะครับเป็นมีดยุคกลางนะเป็นมีดยุคกลางก็ ใบมีดก็จะเต็มไปด้วยนะครับก็คือคราบไคลนะเต็มไปด้วยสนิมนะ เป็นสนิมแบบคราบไคลนะครับไม่ใช่เป็นสนิมแบบกินแล้ว เจาะลึกลงไปอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับนะเป็นคราบไคลที่ เกิด ขึ้นจากมวลสารนะครับนะเพราะว่าพอเก็บแล้วก็ผ่านการเวลาไปนานๆเนี่ยก็ สิ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏออกมานะ อันนี้เขาเรียกว่าเกิดขึ้นจากมวลสารตอน เขาเรียกว่าหล่อหลอมนะครับตอนหล่อหลอมตอน หล่อเป็นเหล็กว่ากันง่ายนะครับนะ พอผ่านการเวลามาเป็นหลายสิบปีเป็นร้อยปีนี่ก็สิ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏนะผมมีหลายเล่มนะ ผมมีหลายเล่มที่นะครับยิ่งเก็บยิ่งแบบ เป็นสนิมเหมือนดอกจันอย่างนี้นะครับนะ อาจจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้แหละก็คือถ้าเราดูเป็นเนี่ยเราจะเข้าใจว่าโอ้ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ นะ แต่บางคนก็นะครับพอ ดูแล้วก็ดูไม่เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติมันมีเสน่ห์มันมีความเก่านะครับอะไรต่างๆมันเป็นถึงความจริงอะไรต่างๆวันนี้เขาบอกว่าการดูเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะได้ของดีหรือของไม่ดีเนี่ยก็ หลักๆก็อยู่ที่การดูนะครับนะ จึงมีคำกล่าวไว้ว่าไอ้สองคนโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็เห็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนนั้นสายตาแหลมคม เขาจะมองตรงไหนมุมไหนก็เห็นแต่เป็นดวงดาวแพรวๆทั้งหมดเลยนะ เพราะนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนะที่สำคัญคนที่ใช่เนี่ยเขาจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็นนะครับ นะ บางคนเนี่ยก็เวลาอยากจะได้มีดสักเล่มหนึ่งอะไรเนี่ยก็เที่ยวนะครับไปก๊อปหน้าเพจของชาวบ้านเขาแล้วก็ไปถามคนนู้นทีคนนี้ทีประมาณนี้นะ นะครับ ไอการสอบถามนะครับการถามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีแต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าท่านไปถามถึง คนผิดคนเนี่ยนะ ถ้าไปถามคนที่ผิดคนก็หมายความว่าถ้าเกิดไปถามคนไม่รู้จริงคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างขึ้นมานะอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นเสียความรู้สึกที่สำคัญนั้นก็ อาจจะสูญเสียโอกาสนะครับนะแทนที่จะได้ของดีๆไปก็ไม่ได้ของดีนะประมาณนี้ นะก็เรียนเอาไว้นะครับเรียนเอาไว้นะแทนที่จะได้ของดีก็ ไม่ได้ของดีไปนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ผมพยายามที่จะนะครับให้ เคลียร์นะครับนะพยายามเคลียร์นะหรือว่าให้แนวคิดไปนะครับนะ จริงๆถ้าเกิดว่าดูแล้วนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนนะ หรือไม่เคลียร์ตรงไหนนะครับนะติดตรงไหนให้ถามจุดนั้นนะครับนะให้โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะ คือในทุกๆคำถามเนี่ยมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะก็คือยกเว้นคำถามเดียวคำตอบเดียวที่จะไม่ตอบนะครับก็คือในเรื่องของเกแท้ นะ อันนี้ไม่ต้องถามเข้ามาก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามดูเหมือนจะดีแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และที่สำคัญนะครับมันเป็นคำถามคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็ผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับนะเพราะนั้นก็ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปถามนะครับนะ และถ้าไม่ถามจะให้ทำยังไงอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับนะ ก็ผมแนะนำนะครับแนะนำพยายามเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับนะในช่องทาง YouTube นะ นอกจากที่จะดูใน YouTube ของผมแล้วเนี่ยผมก็เห็นมีหลายๆท่านมีหลายๆครูบาอาจารย์นะครับนะที่เขาได้ ทำ YouTube เอาไว้นะ ที่เขาได้ทำ YouTube เอาไว้นะครับนะ บางท่านก็จะชี้แนะนะครับเรื่องราวนะดีๆเอาไว้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ การดูมีดนะครับนะก็ มีดยุคต้นนะเป็นแบบไหนอย่างไรมีดยุคกลางนะครับนะมีรูปลักษณ์ลักษณะนะครับสัญลักษณ์อะไรต่างๆพวกนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนะ แล้วก็มีดยุคปลายนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับเขาก็จะมีทำนะ อย่างที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับนะมีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางนะ เป็นมีดยุคกลางและที่สำคัญเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะ เป็นลายน่องสิงนะ พูดถึงลายน่องสิงนี่ก็จะ เป็นเอกลักษณ์ของช่างฉิมนะครับถือว่าท่านเป็นผู้ที่ มีฝีไม้ลายมือนะทางด้าน การตอกลายนะครับนะจริงๆท่านก็ตอกสวยทุกลายนั่นแหละแต่การโดดเด่นที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของน่องสิงนะ แต่ถ้าเป็นของช่างสอนนะครับถ้าเป็นมีดช่างสอนเนี่ยก็จะโดดเด่นทางด้านในเรื่องของเสมาใบโพ เต็มใบแล้วก็เสมาใบโพครึ่งใบ หรือจะเป็นนาคเกี้ยวนะครับแล้วก็จักรนาลายนะ ผีเสื้อกนกอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ ช่างสอนท่านก็จะมีฝีไม้ลายมือนะครับโดดเด่นไปทางนั้นนะครับนะ ส่วนช่างฉิมเองนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับท่านจะมีฝีไม้ลายมือโดดเด่นทางด้านน่องสิงนี่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะ และที่สำคัญเป็นช่างเบอร์ต้นๆนะครับของ บรรดาช่างทั้งหลายนะ ช่างที่ได้เอ่ยให้ท่านได้ทราบไปนะครับนะจะเป็นช่างยุคกลางทั้งหมดนะ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนะครับไปถึงช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะ คนเหล่านี้ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือและที่สำคัญนั้นก็เป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกท่านได้คัดสรรเอาไว้ ก็เนื่องจากว่าเป็นช่างที่นอกจากจะมีฝีไม้ลายมือที่ดีแล้วนะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของ ท่านจะมีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์มีความ เขาเรียกว่าเป็นที่ไว้วางใจนะครับให้กับทางวัดหนองโพหรือให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ นี่ก็ได้เรียนให้ท่านได้ทราบตรงนี้นะครับก็พูดถึงแต่ละช่างต่างๆนะครับนะที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่เป็นช่างยุคกลางทั้งสิ้นนะ อย่างมีดที่ผมถืออยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับนะที่วางหน้ากล้องขณะนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นมีดยุคกลางนะ มีดยุคกลางเป็นมีดที่เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2470 ไปถึง 2480 นะครับนะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะแต่ตั้งแต่ 2480 ไปถึง 2494 นั้นเป็นมีดยุคปลายทั้งสิ้นเลยนะ แต่ถ้าหลังจากนั้นนะถือว่าเป็นมีดที่ไม่ทันหลวงพ่อนะครับตีว่าเก๊ไปได้เลยนะ อันนี้เป็นต้นนะครับก็นะ อันนี้เพื่อให้ดูเป็นแบบอย่างนะครับนะ อย่าลืมว่ามีดทุกเล่มที่ผมได้นำมาทำคลิปทำวิดีโอก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดชั้นครูนะเป็นมีดปรมครูนะครับ นะได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ตัวผมก็เปรียบเสมือนตะแกรงนะครับนะล่อนนะครับหาเพชรนะ ถ้าของไม่ชัวร์ถ้าของไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นก็ผมก็จะไม่ได้เอามาขึ้นหน้าคลิปหน้าวิดีโอนะครับอันนี้ก็เรียนให้ท่านได้ทราบทุกๆท่านนะ ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่นะครับดูแล้วฟังแล้วโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เข้ามารับชมนะครับทางช่อง YouTube ของผมหรือเข้ามาเป็นแฟนคลับกันนะ เมื่อชมแล้วก็มีอยู่2อย่างนะครับนะบางท่านก็เห็นว่าดีบางท่านก็เห็นว่าไม่ดี หรือหากท่านไหนเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะเวลาผมอัปโหลดนะ วิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปเนี่ยก็จะเด้งไปหาท่านเลยนะครับ ท่านก็ได้ชมความหลากหลายของมีดครูบาอาจารย์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีไม่ว่าจะเป็นมีดยุคกลางก็ดีจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีนะ ถ้าท่านไม่กดกระดิ่งนี่ก็นะครับอาจจะสูญเสียโอกาสนะครับนะก็จะไม่ได้ดูความหลากหลายของมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะ เพราะนั้นก็อย่าลืมนะครับนะเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วยกัน <coughs> ทำการเผยแพร่ นะ หรือว่าช่วยกันก็คือเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับของเราให้สูงยิ่งขึ้นว่ากันง่ายนะครับนะ ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังนะครับให้เขาได้ ศึกษาให้เขาได้รู้ว่านั่นแหละครับบ้านเราก็ยังมีของดีๆอยู่เยอะเยอะแยะมากมายว่ากันง่ายนะครับนะ เอามาให้ท่านได้ชมอย่างนี้นะครับนะทีนี้ก็มาดูในส่วนของกันนะครับรัดมีดนะ ส่วนของกันนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะ เป็นจุดศูนย์รวมบรรจุมวลสารนะครับต่างๆเช่นเกศาของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือไม่ก็พวกแผ่นตะกรุดต่างๆนะ ได้บรรจุลงไปในนะครับในถ้วยนี้นะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่ง ที่ท่านเห็นอยู่รู้จะเป็นตะกรุดนะครับโผล่ขึ้นมานี่นะ เป็นตะกรุดนี่นะครับนะเป็นตะกรุดโผล่ขึ้นมานี่เป็นเห็นสีนะครับนี่นะ เป็นตะกรุดที่โผล่ขึ้นมานะครับอยู่นะ แผ่นตะกรุดบางเล่มนะครับก็จะ จะไม่ได้โผล่มาให้เห็นนะครับนะเพราะว่าถูก ปิดด้วยข้างนะก็คือลึกลงไปว่ากันง่ายนะ นี่ก็จะให้ท่านชมนะครับนะ ปิดด้วยข้างนะครับนะหลังจากนั้นก็มาดูในส่วนของ ด้ามนะครับในส่วนของด้ามนะ ด้ามก็จะเป็นงาดิบๆนะครับเป็นงาธรรมชาติไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ที่ท่านเห็นนะครับนะมีรอยลั่นแล้วก็มีสีน้ำตาลนะ ออกเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลนิดๆอย่างนี้นะครับก็ล้วนแต่ว่า อย่างที่ผมได้เรียนนะครับเคยเรียนไว้ว่าบางคนเนี่ยก็การกินมันไม่เท่ากันกินไม่เหมือนกันบางคนกินหวานบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินเค็มนะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือส่วนด้ามเนี่ยก็จะถูกสัมผัสมากนะครับ ก็สรุปง่ายๆว่าก็คือโดนเหงื่อมากว่ากันง่ายนะครับเพราะนั้นการเวลาเนี่ยพออยู่นานๆไปก็นะครับนะงาก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพนะ เปลี่ยนไปตามความเป็นจริงว่ากันง่ายนะครับนะบนโลกใบนี้ต้องเข้าใจความเป็นจริงนะครับนะสีสันต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับนะ ทุกๆอย่างนั่นแหละครับทุกๆอย่างนั่นแหละนะเพราะมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ ให้เข้าใจธรรมชาติว่ากันง่ายนะ มันจะไม่มีอะไรที่มัน คงไว้นะครับเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเพราะทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะ ให้เข้าใจถึงความเป็นจริงเป็นแบบนี้นะครับ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็23กับ15วินาทีนะ23นาทีกับ15วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะทางช่องทาง YouTube ของผม เมื่อชมแล้วนะครับเมื่อชมแล้วก็อย่าลืมนะครับนะ เมื่อชมแล้วหากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือหากท่านไหนนะครับเข้ามาติดตามนะครับชมกันโดยตลอดนะเข้ามาติดตามชมกันโดยตลอดนะครับเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรเราก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ เพียงท่านเดียวนะ ติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับถามเข้ามาได้เลยนะครับนะกดมาที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละ นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ